เอา
เดี๋ยว
เฮ้ย
เป็นเรื่องไงเนี่ย
เอาเลิกกันเอาเลิก เออ เนี่ยหัวใจ เอาใส่แรง
ทำไงทำไงมือทำไงปวดสวยทำไงมือทำหัวใจทำไง
เอาหัวใจมาดิหัวใจมาดิ เออ
ทะลึ่ง ดู
เอาดิ
แม่ทะลึ่งว่าเรา
สลับกันดิ คุณสลับกัน โอเค
เด้งเลยเด้ง
ทำท่าไหนอีก โอ้ เนี่ย ไม่มีเทียนทำไงนะย่าเป่าอะไรเนี่ย
ย่าเป่าอะไร
จะลืมไหม
ตรงไหนอ่ะ
เอาสิให้ย่าเป่าเร็ว ให้ย่าเป่าหน่อยสิ
เป่าอย่างเดียวแม่น้ำลายบอก
ย่าบอก อันนี้ ถือให้ถือให้ มันเปียกเฉยๆมีน้ำเปียกข้างล่าง ถือ ย่าเป่าหน่อย
แล้วก็มีช็อกโกแลตด้วย
มีช็อกโกแลตด้วยโอเค
ก็มีด้วย
โอเค
ใครกินเดินไม่ได้เหนียวเลย
ถ่ายได้ดิ
อะไรด้วย
หน้าเนี่ย
ได้ยังเนี่ย
หันหน้าหากล้องนี่ เออ มันเนี่ย มัน มันดูมันดูมัน
กูจะอ้วก จะอ้วก ได้จบ
นี่
ลำดับต่อไปนะคะ
อะไรนะปวด
แม่ระวังงูใส่
เอาเปิด
เฮ้ยระวัง
ไอ้ดับไอ้ดับไอ้ดับแตกนะสวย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 
เฮ้ยเฮ้ย
มีอะไร เรามีทั้งหมด3ซองนะคะ ซองเรามีหมายเลข1 2 3แล้วก็มีกระดาษให้แม่เลือกว่าแม่จะได้ซองไหน
โอ้โห
มีทั้งตัง
นักเก่า โอ้ยตังค์ดีกว่านะอย่างเงี้ย
อ้าวมีตังค์
เติม
มีทั้งตังค์มีทั้งไม่มีตังค์
20 บาท
ไหน อันนี้เหรอ
เออเดี๋ยวสิว่าจะย่าจะได้เลขอะไรมีทั้งตังค์แล้วมีทั้งตังค์
มีให้ไม่รู้อ่ะเลขอะไรเหรอ
เอาย่าปิดตาก่อนดิ
อย่าปิดตาก่อนอย่าปิดตาก่อน
อ้าว
มีจะเงินไปทำบุญ ได้เยอะๆนะ
โอ้โห
โอ้ย
ตกเลยอะ โหใช่แล้วมั้งเนี่ย
ได้เท่าไหร่กันเนี่ย
เลขสอง
เลขที่ออกคือ
สองวะ
เลขที่ออก
สอง
เลข2อ่ะหยิบคัด
เฮ้ยเดาเนี่ย
ทำไมวะ
เงินไงเงินแน่นอน
พี่เดา
เฮ้ย สิ่งที่ออกคือทำได้ทำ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 ได้
เอาเลย
แม่
มีกันแค่ฉันมีเธอก็คงสบาย